สวัสดีที่รู้จักนะ ฉันคือผู้ช่วยนักพยากรณ์ของ Lyney เรื่องงานเชิญต่อที่นี่ ส่วนฤดูการแสดงเชิญต่อที่ขายบัตร Lyney เหมือนจะไม่พูดอะไรแปลกๆอีกแล้ว วางใจไม่ได้เลยจริงๆ ฉันมองเห็นเงื่อนไขของชัยชนะแล้วล่ะ ทาดา เฮ้ จ้า ก็แค่ทริคเล็กน้อย อยู่นี่ต่างหาก หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ความปรารถนาที่ซ่อนเร้นภายในใจผู้คนจะลอยตัวให้เห็นเหนือผิวน้ำ เริ่มการแสดงมายากลบัดเดี๋ยวนี้ ฉันจะดึงดูดการโจมตีเอง
<laughs> อย่าลืมสิว่าฉันอยู่ด้วยนะ
พาผมไปด้วยนะฮะ
การแสดงตอนกลางคืนน่าดูมากนะ ให้เก็บตั๋วไว้ให้ไหม